โดยตลอดปีที่แล้วต้องบอกเลยครับว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวนะของการเมืองทางกลุ่มไหนที่เรียกได้ว่าร้อนแรงและดุเดือดเท่ากับกลุ่มทะลุแก๊สอีกแล้วทั้งในเรื่องของยุทธวิธีที่เรียกง่ายว่าวิ่งฝ่าดงแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนและการนำพลุประทัดมาใช้โต้ตอบเจ้าหน้าที่อย่างดุเด็ดเผ็ดมันจนถูกไล่ต้อนนะครับสุดท้ายสามารถจับกุมได้หลายรายเลยทีเดียวซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นกลุ่มเยาวชนด้วยแต่หลังจากนั้นครับข่าวคราวเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มดังกล่าวก็ค่อยๆเงียบหายไปนะครับจนล่าสุดมีเพจ Facebook นะครับที่ใช้ชื่อว่าในนามของความสงบเรียบร้อยได้มีการโพสต์ข้อความที่มีการระบุนะเนื้อหาว่ากองทุนดาตอปิโดทำหน้าที่เป็นแค่ตัวกลางระหว่างผู้สมทบเงินกับผู้ที่ต้องการที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเกี่ยวกับคดีชุมนุมหรือการเมืองโดยคำดีการระบุข้อความเพิ่มเติมนะครับว่ามาถึงวันนี้แล้วเราต้องพยายามช่วยหาทนายให้กับน้องๆกลุ่มทะลุแก๊สเราทุกคนต้องช่วยเหลือน้องๆกลุ่มทะลุแก๊สเพราะว่าเป็นผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวและญาติเองก็ถูกทนายความปฏิเสธไม่รับทำคดีแต่พวกเราเนี่ยแทบไม่รู้จักทนายที่จะขอแรงให้ช่วยได้เลยทราบว่าโดยทั่วไปแล้วมีค่าจ้างทนายอย่างต่ำคดีละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทโดยไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะชนะคดีหรือไม่แต่โจทย์ยากที่ทางทีมต้องทำให้ได้นั่นก็คือการหาทนายในการที่จะสู้คดีนอกเหนือจากนั้นครับทางทีมยังได้มีการเปิดเผยอีกว่าคิดถึงขั้นที่อยากจะส่งน้องๆในทีมเนี่ยไปเรียนนิติศาสตร์แล้วสอบตั๋วทนายไม่รู้ว่าจะทันไหมแน่นอนครับทางด้านของเพจทะลุแก๊สก็ยังได้มีการแชร์ข้อความดังกล่าวและระบุข้อความเพิ่มเติมว่ามีพี่ทนายใจดีคนไหนสามารถช่วยเหลือทะลุแก๊สได้บ้างครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเพราะว่าทางเพจทะลุแก๊สเองเนี่ยตอนนี้ก็มีเหล่าเยาวชนหลายคนเลยที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวแล้วก็รอหาทางทนายเนี่ยหรือมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านของคดีความ